คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ดูที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พี่หมามาจัดโรม่าเหมือนเดิมนั้นเพื่อนรอบนี้ ทุน 9,000 นะครับ โอ้โห แล้วแหลกก่อนเลยนะเพื่อน ช่วงนี้มาดีนะครับ บวกติดๆนะเพื่อน แล้วฟรีแล้ว 5 ทีเข้าไปแล้วครับ องุ่นแถวแรกหน่อย โอ้โห ไปครับ 5 ที ช่วงนี้บวกกระจาย เหมือนมันจะแจกนั้นเพื่อนช่วงนี้นะ รู้สึก มาดีว่ะ มาดีโอ้ยขาดตัวเดียว ไปเลย 300 ครับ กำลังห้าว เอ้ย สวยอยู่นะ เทอร์โบไปนะเพื่อน ไปครับ เพิ่มความเร้าใจ มา 750 เลยนะเพื่อนไป บึ้ม โอ้โห ไม่บึ้ม โอ้ อาการหนักแล้วนะเพื่อน การหนัก เออ มาก่อน เต็มระบบสวยงามครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวลง300ก่อนนะเพื่อน อย่าไปไหลตามมันนะอุ้ยแล้วดูโอ้โหวาย 3-4 ตัว โอ้โห <laughs> สิงโตเต็มเครื่องหรือเปล่าไม่มองไม่ทันนะเพื่อน อุ้ยโบนัสนะ โบนัสนะ ไป300 auto จะขึ้นมา750อีก เหมือนจะจ่ายแต่ก็ยังไม่จ่ายนะเพื่อนไป750ลองกดเองก่อนนะโอ้โห โอ้โห สวยครับ โบนัสมาไหม มาว่ะ <laughs> โอ้โหแตกแล้วแตกยาวครับแบบนี้โอ้ย ลายสวยๆ โอ้โหปั้นได้อีกแล้วนะเพื่อนนะตอนนี้ ทุน 9,000 ของเรา จะจบที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อน บึ้มโอ้โหสิงโตไหมสักที เนี่ยมันกดเองมันไม่แตกนะเพื่อนดูดิ ถ้ากด auto พี่มาชอบ auto นะช่วงนี้ โอ้โหโลเต็มกระดานเลย ไปครับยาวๆทีนึงนะเพื่อน วันนี้พี่ม้าขอยาวๆสักทีนึง โอ้โหเสียดายดาบ มาฟรีแล้วนะเพื่อนๆสวยงามครับวันนี้ พอได้แบบนี้ <laughs> พอได้10 ทีเว้ยไป โหยเน้นๆนะเพื่อนกำไรเน้นๆแล้วนะตอนนี้นะ5ดูหน่อยนะเพื่อน ไปดิครับ1,500ดูหน่อย1,500ดูหน่อย <laughs> 1,500อีกแล้วครับ ของชอบ มันชอบแตกอยู่นะเพื่อน10 รอบไปรู้เรื่อง โอ้โห ว่าไป2-3รอบนี้ก็ เขียวอยู่นะ โอ้โห เอาแล้วไงเพื่อนๆมีกำไรดีๆไม่ชอบนะครับ โอ้โหเรียบร้อย โอ้ดียังเข้าฟรีให้อยู่นะ <laughs> แม่งมีกำไรดีๆไม่ชอบ มา เออ เออ <laughs> พอได้แบบนี้พอได้ อัน พอได้อยู่แบบนี้ ไม่เชื่อสายตาครับอีกสักที โอ้โหแม่งเอ้ย แถวแรก โอ้โหไปไปมาๆน่าจะเข้าทุนนะเพื่อน ถ้ากดแบบนี้อยู่นะ มันก็มาฟรีให้อีกแล้วนะเพื่อน มันก็มาฟรีให้อีกแล้วนะไป โอ้สงสัยต้องพอนะเพื่อน มาให้ขนาดนี้แล้วก็ต้องพอแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหอีกแล้วนะเพื่อนวันนี้ กระจุยอีกแล้วนะครับ ฟรีอีกแล้วอ่ะ โอ้กำไรเกือบ3เท่านะเพื่อน จะเอาให้ไม่ถึง3เท่ามันไม่ถึงว่ะ เลิกดีกว่านะเพื่อนนะวันนี้ก็เยอะแล้วนะครับ กำไรเรานะ 20,000 กว่าได้นะเพื่อนๆนะ ยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแอดไว้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ รอบนี้แอดไปก่อนสวัสดีครับ